วันนี้รอบที่สองก็ อืมออกไปแรกๆทำเหมือนจะดีนะฮะก็ตีทรงๆไปเรื่อยๆก็ตีรอบแรกสาม under รอบหลังออกไปหลุมสิบ เริ่มจะไม่ค่อยดีนะฮะตีเหล็กตีเหล็กไป แล้วมัน hook เยอะ แล้วก็ตีไปหน้ากรีนชิปไปทำสอง putt bogey แล้วก็ตีมาเรื่อยๆกลับมาได้อีกสองเบอร์ดี้ มาหลุมสุดท้ายโบกี้อีกครับ เป็นสองโบกี้สองเบอร์ดี้คือคือรอบหลังก็ square ได้แค่รอบแรกสาม under ก็รวมแล้วก็ เก้า under ก็ ผมว่าเต็มที่แล้ว ได้แค่นี้อาจจะหมดด้วย ยังผมว่าวันนี้ลมมันค่อนข้างแรงด้วยรอบหลัง มันจะมีรอบมีหลุมหลังๆนะเหลือประมาณ สามสี่ หลุมจะไม่มีลม นอกนั้นก็ใช้ได้ก็มีลมลมก็ใช้ได้ครับก็ตีไปเรื่อยๆก็คือได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นครับผมก็น่าจะตีไปเรื่อยๆสัก สี่ห้า under ก็น่าจะพอแล้ว <laughs> ก็ประมาณนั้นนะครับผม
ครับขอให้โชคดีครับพรุ่งนี้
ครับผม ครับผมขอบคุณครับ